ครับ มาอยู่ผมกับเกม อะไรนะ Craftopia ใช่ไหม มันก็จะเป็นเกมแนว craft ของนั่นแหละ แล้วนี่เราต้องไปไหนเนี่ย เรามาอยู่ในยานอวกาศหรือไงเนี่ย อันนี้คือภาพสูงสุดเลยนะ อย่างสวยอะ เกม 750 Ti คือเล่นชิลมาก ชวบชวบชวบชิล Craftopia ข้างล่างก็จะมีหมู่บ้าน เกมนี้เพลงเพราะนะ แต่ผมปิดเพลงนะลิขสิทธิ์ นี่ขนาดปิดแล้วนะ ให้ตายสิ ภาพเองมันก็นะ standard แล้วกัน ต่ำๆมันนะ คุณภาพนู่นนี่นั่นโน่นอ่ะ ประมาณนี้ น่าจะลื่นๆอยู่ โอเค ลื่นขึ้นมาหน่อยภาพ มีความฟุ้งๆ เหมือนเกมนั่นเลย Genshin Impact เฮ้ย กระโดดลงไปจะตายไหมเนี่ย มีน้ำ เอ้ย น้ำว่ะ เล่นน้ำได้ไหม อุ๊ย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 โดนน้ำ ต่อยได้ไหมเอ้ย ต่อยได้ มีของ นั่นไง เป็นอาหาร เฮ้ย ต่อยต้นไม้ เฮ้ย นี่ไง มี damage ด้วย อ๋อ ได้ไม้ พุ่มหญ้าล่ะ ชวบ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  อ๋อ หนืดไปหน่อย จำกัดไว้ที่30แล้วกัน ต่อยหิน มือหักไหมเนี่ย มือหักไหมมือหักไหม ไม่หัก ไม่แตก ไม่ร้าวอะไรทั้งนั้น กระโดด ฟิว ตาย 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 เฮ้ย เดี๋ยว ปีนได้ด้วย power อุ๊ย damage 23เฮ้ย กระโดดเตะ นี่ อ๋อ power ทำไม่ได้เว้ย power ทำไม่ได้ ฮันแน่เป็นไง ไม่ smooth เลย โลไปจบจบ โอ้โหนี่โลแล้วเหรอทำไมสวยจังไง เฮ้ยลื่นขึ้นเยอะ เฮ้ยกระโดดเตะ2 damage รูดซับ กระโดดเฟี้ยว กระโดดโอ้ยสูงสูงสูง มีสะพานด้วย มีกล่องรูทกล่อง ปองแป้งปองแป้งปองแป้ง อ้าวคอมฉันอ๋อ auto save นึกว่าค้าง ครับยังไงเฮ้ยกด C ม้วนตัวกด Tab กด Tab มีของแล้วเมนูการ craft ล่ะ อ๋อตอนนี้เราสามารถ craft ได้แล้ว นี่อันนี้คือ craft อากาศ ตอกอากาศ เปลี่ยน ชวับไอ้พวกนี้ก็ นี่คืออะไรอะออย กระเป๋าเราอันไหนวะอันนี้อ่ะ ไอของที่แบบยังไม่ได้ใช้มาไว้นี่ก่อน แล้วก็เข้าเมนูการ craft เมื่อกี้เรา craft แหละอ๋อ craft ขวาน craft pickaxe ต่อกลางอากาศแล้ว โอเคเดี๋ยวเอา ไม้ไปหั่นก่อน นี่เองใช้ขวานยังเนี่ย นี่ไม่หั่นหินสิ เฮ้ยหั่นหิน หินเนี่ย ไม่เห็นโดนเลย ต้นไม้เองนี่มันเกะกะเหลือเกินให้ตายสิ เฮ้ย หั่นไม่ได้ว่ะหินนี่หินประกอบฉาก ต้องอันนี้หรือเปล่า ก็ไม่ใช่แก ไหนหั่นต้นไม้ดิ ไม่โอ้โหได้เยอะเหมือนกัน อะไรจะขนาดนั้น โอ้โห รุดพลืด เฮ้ยต้นไม้ เป็นไงสุดยอด เก็บเบอร์รี่ กินง่ำง่ำสองง่ำ เฮ้ยไก่ กระป๋องกับแป้ง ฟันดีๆฟันดีๆ ทุกการกระทำเหวี่ยงหนึ่งครั้งได้สองที ไม่ smooth เลย ปรับก่อน อันนี้ก็พอแล้ว ลื่นๆ ก็ไม่ได้ลื่นนะ เหมือนเดิมเพียงแค่ภาพมัน ดูกระโหลกลงมาหน่อย ชาวบ้านหนึ่ง อันนี้คือโต๊ะ workbench craft อะไรได้บ้าง นี่คืออะไรอะ ธนู เกราะไอโล อันนี้คือทอส อันนี้คือถังน้ำ อันนี้ก็เป็น workbench อีกอัน แล้วก็แคมป์ไฟแคมป์ไฟจำเป็น craft เลย นี่สิ มันต้องตอกอย่างนี้ ไม่ใช่มาตอกอากาศบ้าหรอ โอเค เก็บผลไม้ เก็บผลไม้เข้าตัว เฮ้ย ผู้หญิง สวัสดี เดี๋ยวนะ แต่เทม ไม่อ่านแล้วกัน ข้ามเลย พูดมาก มีการทำการเกษตรได้วะ ทำไง อ่ะ ไม่เห็นสอนเลย เฮ้ย อะไร ผ่านไป อ๋อ ลม ซื้ออะไรได้บ้างพ่อค้า ซื้อเมล็ดพันธุ์เนี่ย ลองซื้อสักอันดิ อ้าว เราไม่มีตังค์นี่ อ๋อ ก็มีนี่1,000เนี่ย เอามาอันหนึ่ง ซื้อไง ซื้อไม่ได้ หลอกลวง บังคับคุยกับคนนี้ใช่ไหม อยู่ดีก็ใส่หน้าใส่ ทำไมคนอื่นเขาแบบมีทรงเสื้อผงเสื้อผ้า แต่ตัวเราแบบขวานฟันแม่งเลย มีกล่องขอขโมยของหน่อยนะครับ ไม่โดน ไม่ ครั้งเดียวพอ ครั้งเดียวพอ นั่นแหละ รวบยอดนั่น ได้ของ เราคือมิจฉาชีพ เอ้ย เราคือโจร ไม่สนอะไรทั้งนั้น ผมจำได้เกมนี้ไม่มี monster ด้วย ขอเนื้อได้ไหม ขอเนื้อ ไม่โดน เอาตัวนี้ เนี่ย ตัวนี้ เราตีมัน12 มันตีเรา13ว่ะ อย่างโหด โหดร้าย นี่ไง ได้ทราย ได้แร่ ได้ดีอยู่นะ จะปีนไปไหนล่ะ นั่นแหละ ไม่ smooth disable ไป เหมือนเดิม ไม่ว่าปรับสูงปรับห่วยปรับเท่าไหร่ก็เหมือนเดิม ฟันแบบ2กระป๋อง มีมอนให้ผมตีไหมหมูปงหมูป่าก็ได้ ดูคราฟได้คราฟกับตัวนี่แหละ เดี๋ยวนะ monster เฮ้ palworld บ่นี่ นี่ไงคราฟกลางอากาศ เราสามารถ จับวัวได้ไหม <laughs> จับวัวได้เปล่า นี่ไง นี่ไง จับวัวได้ไหม เอา กระเด็นไปไหนฟะน่ะ อ๋อดีนะมี4ลูก โอ้เวลามัน auto save ที่ไรมันเหมือนค้างตลอดเลยเด้ บ้าบอ เดี๋ยวเราหยิบกองไฟออกมาดิกองไฟที่เรา craft ไว้อะ กองไฟอะอยู่ไหนอะ กองไฟที่เรา craft ไว้ เรายังไม่ได้หยิบมาใช่ วัวนี่มันหลับต่อหน้าเลยแต่ไปที่เมืองก่อน เกมนี้กินสเปคเอ้ยกินสเปคกับ palworld อีกว่ะให้ตายสิ คนหมู่บ้านนี่ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน โต๊ะ craft เหรอ อยู่ตรงไหนวะตรงนี้โอเค ลืมเก็บไป นี่ไง ไปตั้งข้างนอก แต่ก่อนหน้านั้น ครับของเพิ่ม เราสามารถ craft อะไรได้บ้าง เตียงนอนยัง craft ไม่ได้ขาด ผ้าและเก่าๆ แต่เรา craft กล่องเก็บของได้แล้วนะเพื่อ มันมีแบบ อาวุธที่มันดีกว่านี้ไหมอาวุธอะ ไม่มีหินไม่พอหินไม่พอก็เคาะได้ หินอันนี้หินไหม อันนี้ไม่ใช่นี่มัน บ้าน เฮ้ยนี่ไงหินใช่ปะ หินประกอบฉาก หินโง่ๆ เฮ้ยอะไรอะ นี่คืออะไรอะ อ๋อสปริงเกอร์ดูด เหมือนจะดูดของบางอย่าง เข้า ในกล่องนี้ไม่มีอะไร มีทีวีด้วย เคาะทีวีได้ไหม ทีวีไม่ได้ของประกอบฉาก ไปหาหินก่อน แถวนี้ไม่มีหินเลยวะอันนี้ก็ก้อนหินปะ เฮ้ยใช่ก้อนหิน ไม่หันมาหน้าทางนู้นสิหันไปทางนู้น โอเค รุดปรืดได้หินมา พอแล้วมั้งไม่รู้อะ เดี๋ยวผมไปสร้างบ้าน แถวๆนี้แหละลานกว้างสวยดี ข้างกลางเมืองเลย โอเค เคาะไม้ พอเห็นแบบ pokemon บอลแล้วมันก็นะ ขอสักหน่อย เดี๋ยวต้องไปลองไปจับสัตว์ดูดิ คู่แข่ง palworld ป่ะเนี่ย โชะโชะโชะไป คู่แข่ง palworld วัวแถวนี้มันหลับกันหมดเลยวะ เกมมันก็ไม่ได้มืดมากนะ มันเห็นอยู่อะ ของแบบทรัพยากรเยอะมาก มีถังด้วย เอาถังข้างหน้า นั่นแหละ นั่นแหละ ไอเอฟเฟกต์ลมนี่แหละคือตัวที่ทำให้มันแบบกระตุก <laughs> มันก็ไม่ได้กระตุกมันไม่ smooth Palworld มันไม่ได้กินสเปคเยอะแยะอะไรขนาดนี้แต่นี่ดัน เอียงวะ ลมเหรอ เคาะแล้วเนี่ย recover source เป็นแบบดาบโบราณ respawn point เหมือนไอตัว checkpoint อ่ะเหมือน checkpoint อ่ะ ข้างหน้าคืออะไรอ่ะ อย่าบอกค่ายโจรอ่ะ เอ็งจะก๊อป palworld มาทุกอย่างไม่ได้นะ อุ้ยหนีสิฟ้า จะให้มันถือ pokemon บอลอ่ะทำไมมันไม่ถืออ่ะ นี่ไงหยิบ pokemon บอลมาแล้วอยู่นี่เอง ปาใส่มาเลย ไม่แอดไม่ได้ เฮ้ยสัตว์หยิบอาวุธมันช้าจริงๆเว้ยเฮ้ย มันจะเร็วไปไหนเนี่ยถามก่อน เป็นโซนิกอะโซนิกอะหืม หืม หืม หืมหืม เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เปลี่ยนอะเปลี่ยน ถือ pokemon บอล ปาใส่มันเลยนี่ไงนี่ไงนี่ไง power power เฮ้ยได้ เรียกมอนมาสู้ไงอะ เอามอนมาสู้เอามอนมาสู้ จับอีกตัวได้ไหมจับอีกตัว ฟันแบบบลูทูธไปเลยอุ้ย บางอาจ โอ้โหเว้ย โอ้โหโอ้โหวันหมดจบแล้ว มันจบแล้วอนาคิน ไม่โดนตีไม่โดน อีฟไว้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวขอคราฟของก่อน นี่ไงเวลอัพ มี skill ด้วย แล้วปิดจัม เอาอัพอันแรกก่อนอะ แล้วก็กระโดดแบบกระต่าย แล้วเราสามารถเอา pokemon บอล มาใช้ไงนี่ไง กินก่อนงำงำ ไหน pokemon บอล ออกไปเลยฟูจิจิระเนะ นี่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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮันแน่อะมาสู้กันเข้าฐานศัตรูกัน ตามมาไหม เอา ยืนทำไร ตามมาไอลิงจ๋อ อ้าว ไม่ เอ็งจะหนีไปไหนก่อน เลี้ยงไม่เชื่อง โอเค อุ้ยบอสเว้ยบอสเว้ยเข้าไปบวกเลยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว มันตีละทีละ41ตีมันตีมันโอ้โห damage ศูนย์เกิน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  ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหเดินกิน ตามมาเจ้าบอสโง่ มาสู้กับบอลของฉันเดี๋ยวนี่ไม่ใช่บอลฉันนี่ นี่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 อยู่นี่ สู้เขานู่นเลย สู้สิสู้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  สู้นี่เปิดน้ำก่อนสู้สิ เอามันงั้นจะจับมาทำไมก่อนนะเอา มอนไม่สู้เลี้ยงไม่เชื่อง อุ้ย